วิทยาลัยเก่าแก่แห่งหนึ่งของประเทศนะครับ เพราะนั้นก็อยากจะให้นิสิตทุกคนนะครับได้มีความภาคภูมิใจ นะครับในความเป็นมหาวิทยาลัยอันเก่าแก่นะครับและทรงเกียรติแห่งนี้
มีรูปพระพิรุณทรงนาคอยู่ตรงกลาง ล้อมรอบด้วยกลีบบัวคว่ำและกลีบบัวหงาย มีสีเขียวใบไม้เป็นสีประจำมหาวิทยาลัย ต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยคือ ต้นนนทรี
4 ปีนะครับที่เรียนหนังสือยกเว้นทางคณะสัตวแพทยศาสตร์หรือคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ที่มีหลักสูตรมากกว่า 4 ปี อันนั้นเป็นความพิเศษ ประเด็นที่ 1 ก็หวังว่าทุกคน 58 นั้น ความพิเศษประการที่ 2 ซึ่งอันนี้คิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ธงชาติไทย ในที่ทำการของรัฐในต่างประเทศเช่นสถานทูตของเราในประเทศต่างๆนั้นจะต้องชักธงอาเซียนคู่กับธงชาติไทยด้วย ตั้งแต่วันที่ 1 เลยนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือท่านจะต้องฟังเข้าใจ เก็บใจความได้หมดเมื่อฟังเขาพูด accent ไม่จำเป็นแต่ถ้า accent ดีด้วยก็ยิ่งดีใหญ่ ลองถามท่านรองอธิการบดีดูก็คงจะทราบว่าเวลาเจรจากับชาวต่างประเทศเราเรียนประวัติศาสตร์ก็จำได้แต่พศเสียกรุงครั้งที่เท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไปก็ไม่ต้องจำมากนะอาจจะมีให้จำเยอะแล้ว งบประมาณแผ่นดินมาจากเงินภาษีอากร ที่ประชาชนทั่วประเทศก็จ่าย ดังนั้น สิ่งที่คนจะต้องจำให้ได้และก็ฝากไว้ว่าจะต้องสำนึกตลอดเวลาก็คือ
ท่านคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสน รองศาสตราจารย์ดร.บัญชาขวัญยืน
เพราะฉะนั้นชีวิตจะเปลี่ยนไปค่อนข้างจะมาก อยากจะให้น้องๆได้
เอาชื่อแล้วก็
เอาชื่อชื่อจริงชื่อเล่นคณะ
นะพอชื่อจริงชื่อเล่นแล้วก็คณะพอ
นายสุวรรณการเหรียญทองครับชื่อเล่นสันวิศวะชก
เออ
วิศวะชอนี่คือที่ไหนครับ
ชลประทานไง
ชลประทาน
วิศวะคอมครับ
วิศวะคอม
มาคอมครับ
เอาต่อไปครับ
นางสาวอรพินสร้อยเงินเกษตรศาสตร์ทั่วไป
เกษตรศาสตร์ครับคณะเกษตรครับ
นางสาวรัตนาชัยโคหนึ่งค่ะวิศวะเกษตรค่ะ
ธนภัทรมีหอมมิกกี้ครับ เกษตร
กี้ เกษตรครับ
3 4นกเขาแล้วมันอยู่บนฟ้าตกลงมาใส่กระเป๋ากางเกงไม่ได้ปลุกมันก็ลุกขึ้นมาเองไม่ได้ปลุกมันก็ลุกขึ้นมาเองมันร้องมาเลยชู จุกรูมาล้อมาเลยจุกกู้จุกกู้
โอ้ย
โอ้นี่ยังอายนะเนี่ย
โยกเข้าไป เป็นผู้ชายอ่ะให้เขารู้ว่าเรามีนกเขาตัวใหญ่
ตื่นเช้ามาเช็คหรือเปล่าว่าอยู่ป่ะ
อยู่ปะวะอย่าจังหวะนี้แหละคนเยอะๆสามน้องกำลังมาใหม่ นี่ล้วงเต็มมือเลย ล้วงเข้าไปในกระเป๋าเต็มมือเลยเว้ย เฮ้ยโอ้ดู ดูล้วงใหญ่เลย ไอ้เขารู้ไปสิวะ ว่านกเขาใหญ่ขนาดไหน
ตกลงมาใส่กระเป๋ากางเกง ปลุกมันก็ลุกขึ้นมาเอง
ไม่ได้ปลุกมันก็ลุกขึ้นมาเองมันร้องมาเลยจุกกู้จุกกู้ จุกกู้จุกกู้ โอ้โห
น้องเขาจะจกกู้อย่างเดียวเลย
ฟ้ามันตกลงมาใส่กระเป๋ากางเกงเอาไอ้ปลุกมันก็ลุกขึ้นมาเองไม่ได้ปลุกมันก็ลุกขึ้นมาเองมันร้องมาเลยจุกกู้จุกกู้ร้องมาเลยจุกกู้จุกกู้โอ้โห เลย นกเขาสองตัวนี้
จะได้ชูเลยฮะ
ลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาเลย
โอ้โหออกตัวล็อกซี
ลุกขึ้นมาเลย นะ คนอื่นรอต่อไปเตรียมตัวเตรียมตัวเอาไว้ ใครรู้จักลุกขึ้นมาเลยเตรียมตัวเตรียมตัวเอาไว้ อย่าให้ใจลอย
เราไม่ควรจะปล่อยให้ลอยเลย
อ่ะอ่ะสามอ่ะสี่
ไอ้ยะ บ้า มาไหมอะ
อ่ะสี่
อ่ะฮะอุ้ยโอ้โห
มีใครโดนไหม ทางหน้านี่ลุกขึ้นมา
โอ้เต็มมือเลยเต็มมือเลย
เดินมาเลยครับเดินมาเลยครับ โอเคครับ
โอ้
เฮ้ย
โอ้โห มันทำยากตรงไหนแค่ว่า
มือขวาเนี่ยแบไว้นะครับพัดหูไว้นะ แล้วก็
วาย
เข่าเนี่ยบิดนิดนึงบิดทางซ้ายนะฮะ วายสุดขาอย่างนี้เองนะครับเสียงให้มันได้เท่านั้นเองครับ เอ้ยเกือบแล้วท่าเริ่มได้แล้วเสียงต้อง เอ้ย เอาคนนะครับท่ามีอยู่ว่านะครับ พอพี่พูดว่าผู้หญิงนะครับ
ผู้หญิง
ทางซ้ายนะครับขึ้นมานะครับแขนซ้ายครับ ตบแขน พร้อมกับพูดว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
หนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเว้ย
เฮ้ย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  โอ้ยมาครับเชิญลงมาได้ครับผมมาครับเฮ้ยเราไม่มีเวลาให้
ไม่น่าเลย กันจริงเชื่องอย่างแล้วยอมในกุฏิ จีบสักทีเมื่อไรจะได้มาก็อยู่กันอีกกี่วันจะได้จบ เยอะ
แล้วก็รับรองว่าเราเจอกันใหม่แน่นอน แต่ว่าไม่ว่าจะด้วยโอกาสใดฉันก็อาจจะได้มาอีก ถ้าทุกคนเรียกร้อง ขอบคุณมากๆ แล้วก็วันนี้พวกเราชาวชมรมซีแบนนะขอขอบคุณน้องๆทุกๆคนนะครับที่ให้ความร่วมมือแล้วก็คิดว่าน้องๆคงสนุกสนาน
ครับผม
แล้วก็ขอให้น้องมีความสุขทุกๆคนนะคะ แล้วก็
กล่าวคำขอบคุณค่ะ ค่ะ
นกน้อยคอยบินสู่เวหา เจ้าทลาเล่นลมสมฤดี บินบินทลาทลาเล่นลมบินลองบินลอยสู่ เราทลาเล่นลมชม บินบินทลาทลาเล่นลมบินลองบินลอยบินทลาทลาเล่นลมบินลองบินลอย ดู คอยบินสู่หา เราทลาเล่นลมชมฤดี บินบินทลาทลาเล่นลมบินลองบิน ซุ่มกาลิกาลิกาลิซุ่มกาลิกาลิซุ่มกาลิกาลิกาลิซุ่มกาลิกาลิซุ่ม พอพอพอ แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วสามสี่แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว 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 โอ่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วได้ไหม
อะไร เติมไม่ เองก็พวกนี้ มา นอนรอนอนรอนอนรอรอ นี่มันจะละเอียดแบบนั้นนักหนาเนี่ย คนหากบคนหากบไม่ใช่ คนหากบเชื่อกูนะ ต้องกบอ่ะมีไฟเข้ามาแล้วของกบ เขียนยังไงอ่ะ อ้าวไปประกอบวิชาชีพแบบมันต้อง ละเอียดเหลือเกินอ้าว เอามันได้เนี่ย อะไรล่ะ
คนเยอะๆ
แล้วมีเครื่องบินนะคะ ก็ สื่อว่าเครื่องบินมันแทนถึงสัญญาของการเดินทางค่ะ ก็คือการเดินทางก็เหมือนการทัวร์หรือแบบได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่ใช่แค่ความรู้รอบตัวอย่างเดียวแต่แบบรอบโลกเลย ถ้าแบบเราได้เดินทางไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่า
เครื่องแบบอย่างนี้กันนะครับ ซึ่งถูกกาลเทศะไม่ โป๊ครับ
เวลาครับน้อง 58 9 60หมดเวลาครับ หมดเวลาครับ
เวียนวนพายเรือกันไปหลายคนพายเรือกันไปหลายคน ให้เป่ายิงชุบ อ้าวพอมา ข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเจอใครขวางหน้าให้เป่ายิงชุบ 3 4ซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้ายขวาแล้วขวาแล้วก็ขวาข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเจอใครขวางหน้าให้เป่ายิงชุบ ข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเจอใครขวางหน้าให้เป่าชุบ จากฟ้า มาสู่ดิน ข้าขอแปลงร่างเป็น แล้วนะ โอเคครับขอบคุณมากครับเชิญนะครับข้าขอแปลงร่างเป็น กิ้งก่า กิ้งกิ้งก่ากิ้งก่ากิ้งกิ้งก่ากิ้งก่า กิ้งกิ้งก่ากิ้งก่า กิ้งกิ้งก่า
ไม่ได้ ไม่ว่าเราจะไปทำงานที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือว่านอกประเทศก็เราก็ไม่สามารถทำงานกับผู้อื่นได้ครับ แล้วก็สุนัขนี่ก็หมายถึงความซื่อสัตย์นะครับ ส่วนอันนี้ก็ พวกอบายมุขครับ อบายมุขมันทำให้เรา เสื่อมเสียครับ
เรา สามารถพัฒนาทางด้านสุขภาพร่างกายได้เพื่อที่จะแบบ ไปพัฒนาประเทศได้ครับ คือแบบมีแรงจิตแรงกาย มาจากการ เนี่ยครับออกกำลังกายครับ สามารถสู้กับสมาคมอาเซียนได้ต่างๆนานาครับ
ในด้านนี้ ด้านอะไรครับ เฉลยก็ได้ด้านคุณธรรมจริยธรรม
ต่างๆนี้เข้าไปในตัวให้เต็มที่นะครับ เพื่อจบไปจะได้เป็นบัณฑิต
การครับมองกล้องเลยครับ นี่ครับ
นิสิตชั้นปีที่หนึ่ง ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณ ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ภาพของตนเอง จากประสบการณ์ กิจกรรมต่างๆด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน รู้กาลเทศะ พร้อมที่จะปฏิบัติตน เป็นลูกที่ดีของบิดามารดา เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ ตลอดเวลาที่ข้าพเจ้า ศึกษาเล่าเรียน อยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ข้าพเจ้า ขอให้คณาจารย์ทุกท่าน ช่วยเมตตาต่อไป
เป็นบุคคลที่พร้อมจะทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ
ในการเรียนต่อไปนะครับ
ซ้ายสถาบัน
โต๊ะพอดี